เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าติดโควิดแล้วจะเบิกเงินชดเชยการขาดรายได้ไหม
เริ่มจากมาตรา สามสิบสาม ลูกจ้างที่มีนายจ้างและมีการลาป่วยตั้งแต่ สามสิบ วันขึ้นไป นายจ้างจะเป็นผู้จ่ายเงินค่าจ้างให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วันภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี หลังจากนั้นถ้ามีใบรับรองแพทย์ที่ระบุให้หยุดงาน ไม่ว่าจะด้วยโรคอะไรก็ตาม เมื่อครบ สามสิบ วันแล้วสามารถนำมาเบิกเงินทดแทนการขาดรายได้ เราจะจ่ายที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณให้กับผู้ประกันตนมาตรา
อืม
สามสิบสาม นะคะแต่ไม่ต้องรีบมานะ พักรักษาตัวให้หายก่อน สามารถยื่นเบิกได้ภายใน
ครับ
สอง ปีนะคะสำหรับมาตรา สามสิบเก้า เราก็จะจ่ายให้ทันทีที่มีใบรับรองแพทย์ปรากฏ จะต้องเป็นใบรับรองแพทย์ของแพทย์แผนปัจจุบันชั้นหนึ่งนะ ก็เอามาเบิกกับประกันสังคม ประกันสังคมก็จะจ่ายให้ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างที่ใช้เก็บเงินสมทบมาตรา สามสิบเก้า นั่นก็คือเดือนละ สี่พันแปดร้อย บาท หารเฉลี่ยแล้วก็คือวันละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เวลาเราจ่ายเราจ่ายเงินทดแทนการขาดรายได้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือที่ แปดสิบ บาทต่อวัน มาตรา สี่สิบ ที่เป็นทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สอง ทางเลือกที่สามเนี่ย เวลาไปนอนโรงพยาบาลนอนนะ ตั้งแต่หนึ่งวันขึ้นไปเราให้วันละ สามร้อย เท่ากันเลย ไม่ว่าจะเป็นทางเลือกไหน แต่บางคนเนี่ยสมัครใจที่จะอยู่บ้านเลย มีใบรับรองแพทย์ให้หยุดงานตั้งแต่ สาม วันขึ้นไปทางเลือกที่
อืม
หนึ่ง สอง สาม อัตราเดียวกัน ประกันสังคมให้ สองร้อย
สำหรับคนที่ใกล้ชิดผู้ที่ติดโควิดแล้วก็ต้องกักตัวเนี่ยเพื่อที่จะสังเกตอาการเขาจะเบิกเงินทดแทนตรงนี้ได้ไหมครับ
เบิกเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีเจ็บป่วยไม่ได้ แต
อืม่
ไปเบิกเงินชดเชยกรณีว่างงานได้ค่ะ ถ้านายจ้างไม่จ่ายเงิน
อืม
เอาแล้วเอาอะไรมารับรองในเมื่อปกติแล้วเนี่ยนะคะ ฐานว่าจ้างเนี่ยก็ยังคงสภาพว่างงานเนี่ยที่จะต้องเป็นกรณีที่ต้อง
อันนี้คือการกักตัวกักตัวนะครับ
ลาออกเลิกจ้างใช่
อืม
ไม่ป่วยไง แต่วันนี้คุณต้องสัมผัสใกล้ชิด คุณหมอบอกว่าต้องกักตัวเพราะตรวจ
หยุด
เอ ที เค แล้ว
อ่า
คุณต้องเป็นหนึ่งขีดก็คือไม่เป็นโควิด
อืม
แต่คุณต้องต้องกักตัว แล้วนายจ้างบริษัทเอกชนบอกว่า อ้าวกักตัวเนี่ยเนื่องจากเป็นรายวัน ไม่ทำงานไม่ได้ตังค์
อืม
นายจ้างรับรองมาให้ค่ะว่าให้คุณต้องหยุดงานนะคะ ใบรับรองแพทย์ก็ไม่มี ก็เอามาเบิกเงินประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยได้ เรามีระเบียบตรงนี้เป็นกฎกระทรวงชัดเจนนะคะ
อืม